มะเร็งกระเพาะปัสสาวะเป็นอีกหนึ่งมะเร็งที่ติดท็อป สิบ หนึ่งในสิบนะคะ วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะแก้ภาวะของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะก่อนที่จะทำให้เหตุการณ์มันรุนแรงมากขึ้นก็คือเปลี่ยนระยะของมะเร็งมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของกระเพาะปัสสาวะนะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะ ส่วน อาการนะคะหรืออุบัติการของการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยพบว่ามีอุบัติการของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะติดหนึ่งในสิบอยู่แล้ว โดยเฉพาะพบมากในเพศชายนะคะ สถาบันมะเร็งแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ระบุไว้นะคะว่าพบผู้ป่วยในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ถ้าชายไทยเนี่ย สี่จุดสอง รายเนี่ยต่อประชากร หนึ่งแสน คนนะคะ ต่อประชากรชายไทย หนึ่งแสน คน ส่วนในหญิงพบ หนึ่งจุดศูนย์ รายต่อประชากรหญิงไทย หนึ่งแสน คนนะคะ นี่คืออุบัติการดังนั้นนะคะ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะจึงพบมากในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง สาม เท่านะคะ และพบได้ช่วงผู้ชายอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป ส่วนผู้หญิงก็พบช่วงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ดังนั้นนะคะ ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะจินตนาการตามแล้วก็นึกภาพตามไปเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไต กรวยไต ท่อไต และกระเพาะปัสสาวะนะคะ ซึ่งกระเพาะปัสสาวะนั้นจะอยู่หลังกระดูกหัวหน่าวภายในอุ้งเชิงกรานและอยู่หน้านะคะ มดลูกนะคะ ในผู้หญิงอยู่หน้าทวารหนักในผู้ชายนะคะ ทำหน้าที่เป็นที่เก็บสะสมน้ำปัสสาวะและขับถ่ายออกมานะคะ เมื่อปริมาณปัสสาวะมีประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ โรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมักเกิดจากความผิดปกติของเยื่อเมือกหรือเยื่อบุภายในนะคะ กระเพาะปัสสาวะจะมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้น มากกว่าปกติจนกลายเป็นก้อนเนื้อขึ้นมา และก้อนเนื้อนี้ก็สามารถเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มกระเพาะปัสสาวะลุกลามออกไปยังต่อมน้ำเหลืองและอวัยวะข้างเคียง แล้วก็แพร่กระจายเข้าสู่กระแสโลหิตหรือเลือดได้นะคะ ปัจจุบันเราเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงหรอกค่ะว่ามะเร็งกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นได้อย่างไร แต่มีปัจจัยเสี่ยงแน่นอนนะคะสำหรับโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ คืออันดับหนึ่งก็คือการสูบบุหรี่ เพราะควันบุหรี่มีสารก่อมะเร็งอยู่แล้วที่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดและขับถ่ายออกทางปัสสาวะโดยตรงทำให้เยื่อเมือกนะคะบุกระเพาะปัสสาวะสัมผัสกับสารก่อมะเร็งได้โดยตรง และก็พอสัมผัสเป็นนานๆเข้าก็กลายเป็นเซลล์ร้ายนะคะที่มีการแบ่งตัวผิดปกติ และมีการทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยเสี่ยงต่อมาเกิดจากการสัมผัสสารเคมีที่มีส่วนประกอบของสารอะนิลินนะคะ หรือสารพวกไฮโดรคาร์บอน ซึ่งพบบ้างในสีย้อมผ้า สีย้อมผม อุตสาหกรรมเสื้อผ้า ยาง และสายไฟฟ้านะคะ สารเคมีก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ ต่อมาการติดเชื้อพยาธิใบไม้นะคะ ชนิดอาศัยในเลือด เป็นพยาธิที่มักพบในแถบประเทศตะวันออกกลาง โดยพยาธิชนิดนี้จะวางไข่ที่ผนังของกระเพาะปัสสาวะ และทำให้เกิดอาการระคายเคืองเรื้อรังนะคะ และอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ ต่อมานะคะ อาจเกิดจากการได้รับยาเคมีบำบัดบางชนิดนะคะ เช่น เช่นยาไซโคลฟอสฟาไมด์นะคะ หรือผู้ที่มีความผิดปกติของพันธุกรรมก็มีปัจจัยเสี่ยงนะคะ เช่นพบบุคคลในครอบครัวสายตรงที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะเสี่ยงพบเจอในเราได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาอาการนะคะของผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะก็ได้แก่ปัสสาวะเป็นเลือดโดยไม่มีอาการเจ็บปวด ซึ่งเป็นอาการที่พบได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ นะคะ หรือในรายมีเพียงหยดเลือดหยดออกมาเมื่อปัสสาวะสุด เมื่อตรวจปัสสาวะแล้วพบว่ามีเม็ดเลือดแดงปนออกมากับปัสสาวะมากผิดปกติก็ได้นะคะ อาการจะเหมือนกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ต่อมานะคะมีอาการคล้ายกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็คือถ่ายปัสสาวะบ่อยแสบหรือขัด ต่อมาก็มีอาการปวดหลังเกิดโรคไตเรื้อรัง ภาวะไตวายได้จากการลุกลามของโรคมะเร็งไปอุดตันท่อไต เกิดจากการที่โรคแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่นถ้า ไปที่ต่อมน้ำเหลืองก็จะคลำต่อมน้ำเหลืองได้นะคะ ที่ขาหนีบ ถ้าไปที่เหนือไหปลาร้าก็อาจจะคลำเจอนะคะ คราวนี้เมื่อโรคมีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองมากขึ้นก็อาจจะคลำเจอได้หลายจุดนะคะ อาจมีอาการไอหายใจลำบากถ้ามีจำนวนเซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปที่ปอด หรือถ้ามีอาการปวดกระดูกนะคะ แสดงว่าโรคมะเร็งเซลล์มะเร็งเนี่ยอาจจะกระจายไปที่กระดูกนะคะ การวินิจฉัยของแพทย์โรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะวินิจฉัยได้จากหนึ่งประวัติอาการและการตรวจร่างกาย ซึ่ง หากพบอาการปัสสาวะเป็นเลือดกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และมีภาวะซีดอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย มีเลือดออกเรื้อรังจากก้อนมะเร็งปนมาในปัสสาวะ การตรวจเลือด ซี บี ซี ซึ่งอาจพบว่าผู้ป่วยมีภาวะโรค โลหิตจาง หรือภาวะซีดได้นะคะ การตรวจเลือดทางห้องปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นตรวจดูการทำงานของไตนะคะ ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นไหม ตรวจดูการทำงานของตับว่าตับทำงานผิดปกติไหม และดูระดับน้ำตาลเกลือแร่นะคะ ก็คือสมดุลอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายนะคะ ว่าผิดปกติไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องเหล่านี้ละค่ะผิดปกติทั้งหมดนะคะ การตรวจปัสสาวะเนี่ยนอกจากพบเม็ดเลือดแดงออกมาผิดปกติในปัสสาวะแล้วนะคะ การตรวจปัสสาวะด้วยการตรวจทางเซลล์วิทยานะคะ พบถ้าพบเนี่ยก็จะเป็นเซลล์มะเร็งปนออกมากับน้ำปัสสาวะได้นะคะ ในกรณีที่เอ็กซเรย์ปอดก็ดูความผิดปกติในช่องอกและช่องปอดนะคะ เพื่อดูว่ามีเซลล์มะเร็งแพร่กระจายไปยังปอดหรือยัง การตรวจส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะโดยส่องกล้องผ่านท่อปัสสาวะเข้าไปดูกระเพาะปัสสาวะภายใน และมีการตัดชิ้นเนื้อออกจากก้อนเนื้อนะคะ หรือเนื้อเยื่อที่ผิดปกติเพื่อมาตรวจทางพยาธิวิทยา ก็จะเป็นการตรวจที่มีความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคสูงสุดนะคะ ในการตรวจแบบนี้ ต่อมาเป็นการตรวจเอ็กซเรย์ที่เรียกว่า ไอ วี พี นะคะ เพื่อดูการทำงานของไตและกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งจะดูขนาดของก้อนมะเร็งได้ แล้วก็ดูขนาดว่ามีท่อไตอุดตันอยู่แถวไหนได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับการตรวจ ไอ วี พี นะคะ ส่วนการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน นะคะ หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ปัจจุบันเนี่ย มักตรวจบริเวณช่องท้องเพื่อดู ภาพอวัยวะระบบทางเดินปัสสาวะ และดูว่ามีโรคกระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองหรือยัง และอวัยวะอื่นๆในช่องท้องด้วยหรือไม่ การตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ รังสีที่ใช้ตรวจและรักษาโรคเนี่ย ก็เรียกว่าโบนสแกนนะคะ เพื่อดูว่าโรคกระจายไปยังกระดูกหรือไม่นะคะสำหรับอาการเจ็บป่วยของมะเร็งนะคะ ถ้าเป็นระยะศูนย์นะคะ ให้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าจะเป็น carcinoma in situ นะคะ คือหมายความว่าโรคเนี่ยมะเร็งที่เซลล์มะเร็งยังจำกัดอยู่ในเฉพาะในเนื้อเยื่อชั้นเยื่อบุผิวเยื่อเมือกของผนังกระเพาะปัสสาวะ และยังไม่ลุกลามออกไปนอกชั้นเยื่อบุผิว ถือว่าเป็น stage แรกนะคะ แล้วก็ระดับความรุนแรงก็น้อยมาก แล้วก็ที่สำคัญมักไม่พบเจออาการผิดปกตินะคะส่วนโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ระยะค่ะ ระยะที่หนึ่งก็คือก้อนมะเร็งอยู่เฉพาะบริเวณเยื่อเมือกและเนื้อเยื่อใต้เมือก เยื่อเมือกบุกระเพาะปัสสาวะ ระยะที่สองก้อนมะเร็งลุกลามเข้าสู่บริเวณกล้ามเนื้อของกระเพาะปัสสาวะ ระยะที่สามก้อนมะเร็งลุกลามออกมาที่เนื้อเยื่อรอบๆกระเพาะปัสสาวะหรือเข้าสู่อวัยวะข้างเคียง เช่นมะเร็งลุกลามเข้าต่อมลูกหมากในผู้ชาย หรือมะเร็งลุกลามเข้ามดลูกและช่องคลอดในผู้หญิงนะคะเป็นระยะที่สามส่วนระยะที่สี่นะคะเป็นระยะสุดท้ายก็คือก้อนมะเร็งลุกลามเข้าผนังอุ้งเชิงกรานแล้วก็ผนังช่องท้อง โรคมะเร็งแพร่กระจายเข้าสู่ต่อมน้ำเหลือง ทั้งในอุ้งเชิงกรานไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณอื่นๆ โรคมะเร็งมีการแพร่กระจายทางกระแสโลหิตไปยังอวัยวะต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นปอดและกระดูกนะคะ ก็นี่คืออาการที่เป็นของมะเร็งทั้งสี่ระยะนะคะ ในการดูแล รักษาโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนั้นจะให้การดูแลรักษาตามระยะของโรคนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม ก็คือการรักษามะเร็งที่ลุกลามอยู่เฉพาะเยื่อเมือกบุกระเพาะปัสสาวะทำได้โดยการสอดเครื่องมือเข้าทางท่อปัสสาวะ แล้วใช้กระแสไฟฟ้าจี้ที่ก้อนมะเร็งให้หมดไปในผู้ป่วยบางราย แพทย์ก็จะทำการรักษาอาจจะพิจารณาให้ยาเคมีบำบัดหรือใส่สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันบำบัด โรคมะเร็งนะคะ ใส่วัคซีน บี ซี จี เข้าไปในกระเพาะปัสสาวะร่วมด้วยนะคะ หลังใส่ยาแล้วจะเก็บยาไปไว้ในกระเพาะปัสสาวะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ถึงค่อยค่อยค่อยไปถ่ายปัสสาวะทิ้งยาออกมานะคะ นี่คือหลักการของการรักษาแบบระยะที่ลุกลามนะคะ ระยะแรก ส่วนการรักษามะเร็งในผู้ป่วยที่มีมะเร็งระยะลุกลามออกนอกเยื่อเมือกนะคะ และยังไม่มีการกระจายของโรคไปยังอวัยวะอื่นๆ อันดับแรกก็คือทำด้วยการผ่าตัด เอาก้อนเนื้อมะเร็งออกเพียงอย่างเดียว โดยยังมีกระเพาะปัสสาวะเหลืออยู่บางส่วน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปัสสาวะได้ตามปกติ หรืออาจผ่าตัดเอากระเพาะปัสสาวะพร้อมกับอวัยวะข้างเคียงออกจนหมด แล้วแพทย์ที่ทำการผ่าตัดจะนำลำไส้บางส่วนมาทำเป็นกระเพาะปัสสาวะแทนนะคะ คือทำใหม่เลยนะคะ แต่เอาลำไส้เนี่ยมาทำแทน ซึ่งผู้ป่วยสามารถปัสสาวะได้ผ่านทางลำไส้นี้ ทั้งนี้การผ่าตัดชนิดใดก็ตามขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของก้อนมะเร็งนะคะ คราวนี้มีวิธีการต่อมาก็คือการให้ยาเคมีบำบัด โดยแพทย์ที่ทำการรักษาอาจพิจารณาให้ยาเคมีบำบัดเพียงอย่างเดียวก่อนผ่าตัด หรือมุ่งหวังให้ก้อนมะเร็งลดขนาดเล็กลงแล้วนะคะ เพื่อลดการแพร่กระจายก่อนการผ่าตัด หรืออาจจะให้ยาเคมีบำบัดร่วมกับการฉายรังสี เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถทำการผ่าตัดแบบเก็บกระเพาะปัสสาวะไว้ได้ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปัสสาวะได้ตามปกติ อันนี้ก็คือการพยายามคงสภาพนะคะ กระเพาะปัสสาวะไว้ให้ได้มากที่สุด ส่วนการฉายรังสีนะคะ โดยแพทย์จะทำการพิจารณาอาจใช้อาจให้ฉายรังสีก่อนผ่าตัดก็ได้ เพื่อให้ก้อนมะเร็งยุบลงซะก่อนผ่าตัด หรือฉายรังสีหลังจากผ่าตัด ในผู้ป่วยที่มีรอยโรคที่รุนแรง หรือในผู้ป่วยบางรายที่ร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรง แพทย์อาจพิจารณาให้ฉายรังสีเพียงอย่างเดียว ต่อมาเป็นการรักษามะเร็งที่มีการกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆแล้ว ก็มีการรักษาโดยการให้ยาเคมีบำบัดเป็นหลักในผู้ป่วยที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ และอาจพิจารณาให้ฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการต่างๆร่วมด้วย ปัสสาวะเป็นเลือด มีภาวะอุดตันของท่อไตจากมะเร็ง ปวดกระดูกจากโรคกระจายไปยังกระดูกต่างๆนะคะ นี่ก็คือการรักษามะเร็งที่กระจายไปยังส่วนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปอด เป็นไต เป็นกระดูกเนี่ย ได้หมดนะคะ กรณีที่ ถัดมานะคะ คือคือถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่แข็งแรงพอนะคะ ก็คือแพทย์เนี่ยอาจจะรักษาเฉพาะบรรเทาอาการ เขาเรียกว่ารักษาแบบประคับประคองตามอาการ ให้ผู้ป่วยเท่านั้น เช่น ให้เลือดถ้าผู้ป่วยมีภาวะซีด หากปัสสาวะทาง มีปัสสาวะออกมาเนี่ยปนเลือดมากนะคะ แล้วก็เรื้อรัง แล้วก็ผู้ป่วยปวดก็จะให้ยาแก้ปวดนะคะ เพื่อบรรเทาปวดไปนะคะ เรียกการรักษาแบบประคับประคอง ส่วนการรักษาด้วยยารักษาตรงเป้านะคะ ยารักษาแบบจำเพาะต่อเซลล์มะเร็ง ยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาทางการแพทย์และตัวยาเนี่ย ยังไม่มีใช้ตัวใดเป็นมาตรฐานและราคาค่อนข้างแพงด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่ครอบคลุมสิทธิสวัสดิการการรักษาของเมืองไทยนะคะ ดังนั้นต้องจ่ายเงินเองนะคะ การรักษาโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมีผลข้างเคียงอย่างไร ผลข้างเคียงมีนะคะ แล้วก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาแล้วแต่วิธีการที่ใช้แต่ละวิธีในการรักษาคนไข้หรือนะคะ ผลข้างเคียงอาจจะมากขึ้นถ้าผู้ป่วยได้รับการรักษาหลายๆวิธีรวมกันนะคะ อันนี้เราต้องทราบเป็นเหมือนกันหมดทุกมะเร็งนะคะ ในการรักษานะคะ ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดก็อาจจะมีปวดแผลผ่าตัด การมีเลือดออก การติดเชื้อ การบาดเจ็บของจากการผ่าตัดโดยผ่าตัดไปถูกอวัยวะข้างเคียง อาจจะเป็นเช่นลำไส้นะคะ ผลข้างเคียงจากการให้เคมีบำบัด เช่น อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารผมร่วง การทำงานของไตผิดปกติ มีเม็ดเลือดขาวต่ำ มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะ จากการให้เคมีบำบัดทำให้มีเลือดออกได้ง่าย อันนี้ก็เป็นของผลข้างเคียงของเคมีบำบัด นะคะ ต่อมาผลข้างเคียงจากการให้รังสีรักษานะคะ ก็จะมีผลข้างเคียงจากการฉายรังสีบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ หรือบริเวณช่องท้องนะคะ โรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเป็นรุนแรงไหม จริงๆ ถ้ามีผลการรักษาความรุนแรงและการพยากรณ์โรคที่เร็ว นะคะ ก็จะหาย อัตราการหายหรือการรอดเนี่ยแตกต่างกันใน ห้า ปีตามระยะของโรคนะคะ ได้แก่ถ้าระยะศูนย์นะคะ อัตราการรอด ห้า ปีอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมาก ถ้าเจอก่อนก็รีบนะคะ ต่อมาระยะที่หนึ่ง อัตราการรอดอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับมะเร็งระยะที่หนึ่ง มะเร็งระยะที่สอง อัตรารอดอยู่ที่ ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สาม อัตรารอด ห้า ปีอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระยะที่สี่ อัตรารอด ห้า ปีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ ศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือระยะสุดท้ายนะคะ ของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ต่อมาวิธีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ตรวจยังไง ควรพบแพทย์เมื่อไหร่ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีอาการ ดังนั้นเมื่อมีอาการผิดปกติดังกล่าว ก็ควรมาพบแพทย์ก่อนนะคะ ให้แพทย์เพื่อวินิจฉัยแล้วก็รักษาแต่เนิ่นๆนะคะ การป้องกันโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะทำได้อย่างไร ปัจจุบันยังไม่มีวิธีป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ในการป้องกันโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ แต่มีข้อแนะนำเพื่อลดโอกาสเกิดโรคนี้ได้ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่และการสัมผัสสารเคมีนะคะที่กล่าวมาแล้วนะคะในโรงงานต่างๆ เพราะว่านั่นคือปัจจัยเสี่ยงจริงๆนะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำและเป็นหัวใจนะคะ การสูบบุหรี่เนี่ยเร่งอยู่แล้วนะคะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งนะคะ การดูแลตนเองเมื่อป่วยเป็นโรคมะเร็งและผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิดจะเหมือนกันหมดนะคะ กับการดูแลของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ แต่ว่าปรับใช้เข้าหากันนะคะ โดย ปฏิบัติตัวตามที่แพทย์หรือพยาบาลแนะนำนะคะการให้ทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างถูกต้องให้ครบถ้วนไม่หยุดยาเองนะคะโดยไม่ปรึกษาแพทย์แล้วก็มาพบแพทย์ตามนัดนะคะแล้วก็ในกรณีที่มีปัญหาผิดปกติก็มาพบแพทย์ก่อนนัดได้เช่นอาการต่างๆเลวร้ายลงเช่นปัสสาวะเป็นเลือดมากขึ้นปวดอวัยวะต่างๆมากขึ้นมีไข้นะคะหรือจากการรับประทานยาไปแล้วมีผลข้างเคียงมากเช่นคลื่นไส้อาเจียนนะคะทุกครั้งที่กินหรือดื่มท้องผูกหรือท้องเสียรุนแรงนะคะมีอาการ ไข้ร่วมกับท้องเสียอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีความกังวลในรอยโรคนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ เราเนี่ยสามารถที่จะบอกกันได้นะคะว่า มะเร็งของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นได้ง่ายในท่านสุภาพบุรุษมากกว่าท่านสุภาพสตรีนะคะในกลุ่มอายุ สี่สิบปีขึ้นไปนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะคะผู้หญิงก็สี่สิบห้านะคะและที่สำคัญอุบัติการของการเกิด มีปัจจัยเสี่ยงโดยตรงกับการสูบบุหรี่ และการรับสารพิษสารเคมีมาเป็นเวลานานนะคะพฤติกรรมบางอย่างเช่นการกั้นปัสสาวะบ่อยๆก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนักนะคะเพราะว่าการกั้นปัสสาวะเนี่ยจะทำให้กระเพาะปัสสาวะโตไม่พอแล้วนะคะยังเกิดการเกาะของเซลล์มะเร็งง่ายขึ้น นะคะจากภาวะกระเพาะปัสสาวะอ่อนแอการรับทานอาหารบางอย่างก็มีผลนะคะทำให้ร่างกายของคนเราทุกคนเนี่ยมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะคะคราวนี้วันนี้ก็จะพูดถึงมะเร็งนะคะในจุดที่ ครบพอดีนะคะเป็น มะเร็งติดท็อปสิบ หนึ่งในสิบครบทั้งหมดแล้วนะคะทั้งในเพศหญิงเพศชายนะคะก็ต่อมาเราก็จะบูรณาการเรื่องการดูแลตนเองกับโรคต่างๆต่อไปนะคะก็ฝากติดตาม Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะเข้าสู่กลุ่ม ไลน์ แอด เพื่อตอบคำถามด้านสุขภาพเป็นการบูรณาการความรู้องค์รวมระหว่างแพทย์พื้นบ้านแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ปรับตัวแล้วก็เลือกใช้วิถีชีวิตที่หนึ่งประหยัดสองสะดวกแล้วก็สามปลอดภัยแล้วก็สี่นะคะก็คือไม่เสียเวลาในการรักษานะคะ โรคไม่มีระยะรุนแรงมากขึ้นเราป้องกันไว้ก่อนนะคะอาหารเป็นยาเป็นอีกคำตอบหนึ่งสำหรับสุขภาพที่ดีนะคะสุขภาพดีเนี่ยเราไม่มีขายอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่เราเลือกบริโภคแล้วก็เลือกปรับปรุงสมดุลในร่างกายได้ด้วยอาหารนะคะที่เรารับประทานทุกวันก็หวังว่าเนื้อหาที่หามาคงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็ฝากนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้การกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์ไปหาเพื่อนๆเพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ